ฝ่ายกิจการฮาลาลคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย ได้จัดบริการการขอรับรองฮาลาลในปัจจุบันมีความสะดวกอย่างไร หากพบข้อสงสัยในผลิตภัณฑ์จะมีขั้นตอนการปฏิบัติอย่างไร ติดตามได้ในหน้าต่างกอท ท่านผู้ชมครับเรากลับมาพบกับช่วงหน้าต่างกอทนะครับเพื่อที่จะมารับรู้นะฮะการทำงานและความเคลื่อนไหวของคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยรวมถึงคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดทั่วประเทศนะครับท่านผู้ชมครับคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยประกอบไปด้วยหลายฝ่ายและฝ่ายหนึ่งที่มีความสำคัญนะครับนั่นก็คือฝ่ายกิจการฮาลาลนั่นเองฝ่ายกิจการฮาลาลนะครับเพื่อเป็นการ บริการให้กับผลิตภัณฑ์ต่างๆในการขอรับรองฮาลาลและในขณะเดียวกันเนี่ยก็จะเป็นประโยชน์กับผู้บริโภคนะครับที่เป็นมุสลิมนะครับก็ได้มีความสบายใจแต่ถ้าหากว่าเกิดข้อผิดพลาดหรือมีปัญหานะครับในผลิตภัณฑ์นั้นๆคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยจะมีเงื่อนไขอย่างไรจะมีข้อปฏิบัติอย่างไร วันนี้เราจะมาร่วมพูดคุยกันนะครับเพื่อเป็นความรู้ร่วมกันในสังคมวันนี้ผมได้รับเกียรตินะครับจากท่านรองประธานฝ่ายกิจการฮาลาลคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยในขณะเดียวกันท่านดำรงตำแหน่งเป็นรองเลขาธิการคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยด้วยอยู่ในระบบซูมกับผมแล้วนะครับคุณณรงค์เดชสุขจันทร์ครับสลามอะลัยกุมครับ
ครับวะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับ
ครับสบายดีนะครับ
อาจารย์สมัครครับ อัลฮัมดุลิลลาห์ครับผมอาจารย์สบายดีเหมือนกันนะครับ
ครับอัลฮัมดุลิลลาห์ครับขอบพระคุณครับอาจารย์ฮะ ก่อนอื่นเนี่ยก่อนจะเข้าไปในรายละเอียดนะฮะอยากให้ท่านได้พูดถึงนะครับพื้นฐานนะฮะหรือว่าขั้นตอนการขอรับรองฮาลาลนะครับ
ครับ
แบบที่พอจะเข้าใจง่ายๆและตอนนี้เนี่ยเราอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนคนที่ประกอบการอย่างไรบ้างครับในช่วงนี้ฮะ
ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับผม ณรงค์เดชสุขจันทร์นะครับแล้วก็รองเลขาธิการคณะกรรมการการอิสลามไทย รองประธานฝ่ายกิจการฮาลาลของสำนักงานคณะกรรมการการอิสลามไทยนะครับคณะกรรมการการอิสลามไทยเนี่ยนะครับมีเครื่องหมายรองฮาลาลเนี่ยนะครับตามพรบ บริหารกิจการศาสนาอิสลามสองห้าสี่ศูนย์เนี่ยนะครับ ก็เริ่มนะครับจากการที่เราได้เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมานะครับในสองห้าสี่ศูนย์เนี่ยจนกระทั่งถึงปัจจุบันเนี่ยนะครับก็เป็นการ ไต่เต้านะครับเรียงลำดับขึ้นมานะครับจากการ ขอรองฮาลาลจากผู้ประกอบการขอรองฮาลาลเนี่ยจาก เริ่มน้อยๆนะครับจนกระทั่งมาถึงปัจจุบันเนี่ย
อืม
ก็มีหลายพันผู้ประกอบการณตอนนี้เราการันตีว่า ผลิตภัณฑ์เนี่ยเยอะเป็นอันดับต้นๆของโลกนะครับนะครับผลิตภัณฑ์ของประเทศไทยเนี่ยเราถือว่ามีศักยภาพนะครับในการที่การขอรองฮาลาลแล้วก็ไปสู่ตลาดโลกในเชิงธุรกิจจากเมื่อก่อนเนี่ยผู้ประกอบการเนี่ยอย่างที่ว่าแล้วเนี่ย จากเริ่มน้อยๆขึ้นมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยแน่นอนครับ ถ้าเรา ดูถึงเรื่องการยื่นเอกสารเนี่ยแน่นอนมันก็ต้องมีความ ยุ่งยากซับซ้อนแล้วมันก็ต้องเยอะพอสมควร
อืม
เพราะทั้งปัจจุบันเนี่ยสำนักงานกรรมการการแพทย์ไทยเนี่ยโดยท่านพลตรี พลตำรวจตรีสุรินทร์บาลาเล่นะครับท่านเป็นเลขาธิการเนี่ยท่านก็มีนโยบายนะครับแล้วก็ได้จัดสรรงบประมาณนะครับเพื่อที่จะมาทำการขอรับรองฮาลาลออนไลน์นะครับ
อืม
ผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับออนไลน์เข้าสู่ยุคปัจจุบันนะได้ได้ได้รวดเร็วซึ่งปัจจุบันเนี่ยนะครับเป็นการสะดวกง่ายดายขึ้น แต่ถามว่าในความง่ายดายนั้นมันไม่ใช่มักง่าย
อืม
นะครับขั้นตอนการตรวจต่างๆนั้นถือว่าเรามีการเข้มข้นนะครับการตรวจเอกสารนะครับต่างๆนานาการตรวจลายผลิตนะครับการตรวจต่างๆจนกระทั่งได้ฉบับของร้านเนี่ยซึ่งเรายังคง
อืม อืม
คุณภาพไว้เหมือนเดิม
ผมบอกสรุปอย่างนี้ขั้นตอนที่ผ่านมาในอดีตอาจจะเป็นเรื่องเอกสารนะครับที่ต้องส่งตรงแต่ตอนนี้เราเป็นระบบออนไลน์ในเรื่องเอกสารแต่ในเรื่องของการตรวจเนี่ยยังเป็นออนไซต์เรายังลงพื้นที่ดูแลต้องตรวจกันเข้มเหมือนในอดีตที่ผ่านมาถูกต้องไหมอันนี้
ถูกต้องครับถูกต้องครับเรายังตรวจนะครับ
ครับผม
การตรวจของเราเนี่ยไป onsite เนี่ยนะครับคณะตรวจคณะที่ปรึกษาเราเนี่ย เรามีข้อกำหนดชัดเจนนะครับให้ตรงกับมาตรการของสาธารณสุขเมื่อมีการตรวจรับรองแล้วนะครับแน่นอนการรักษาคุณภาพของ ผลิตภัณฑ์ ให้มันยังคงความเป็นฮาลาลอยู่เนี่ย เราก็มีทั้งระบบบุคคลทั่วไปนะครับซึ่งลงไป onsite นะครับเราบังคับเลยฮะต้องลง
อืม อืม
onsite แล้วก็จะมีใบประเมินผลนะครับเข้าโรงงานแล้วก็ส่งมาให้สำนักงานคณะกรรมการการแพทย์ไทยเนี่ยได้ทราบว่าแต่ละเดือนเนี่ยนะครับผู้ประกอบการนั้นน่ะยังสามารถที่จะรักษา
อืม
คุณภาพคุณสมบัติของการขอรับรองฮาลาลได้อยู่หรือไม่
อืม
นะครับและหลังจากนั้นเสร็จเราก็มีการประเมินนะครับ
อืม
ในเชิงของผลวิทยาศาสตร์ด้วย
อืม
นะครับอย่างเช่นที่เราเห็นณณปัจจุบันเนี่ยนะครับมี ผลิตภัณฑ์ที่สุ่มเสี่ยงนะครับในในหลายๆตัวเนี่ย
อืม
เราก็มีการประเมินผลในลักษณะนั้นด้วยนะครับ
ครับผมนั่นหมายถึงว่าในเมื่อเราได้อนุญาตนะครับหรือออกใบรับรองฮาลาลให้กับผลิตภัณฑ์ใดแล้วไม่ได้หมายถึงออกแล้วออกเลยเรายังมีการติดตามผลยังดูอย่างต่อเนื่องการลงไปนะฮะการสุ่มตรวจผลิตภัณฑ์ต่างๆการที่เราจะต้องให้คนเข้าไปตรวจดูนะฮะว่าทำถูกต้องหรือไม่อย่างไรนะเป็นประจำอย่างต่อเนื่องใช่ไหมฮะอันนี้
ถูกต้องครับ คือเมื่อเราให้แล้วอย่างที่อาจารย์สมานว่านะครับ เราก็มีการ ประเมินโรงงานนะครับด้วยกับ
อืม
ที่ปรึกษาโรงงานของเราได้เข้าไปนะครับประเมินโรงงานว่ายังสามารถรักษาระบบได้ไหมแล้วก็มีการสุ่มตรวจนะครับในเชิง
อืม
ของวิทยาศาสตร์ด้วย
อืม
นะครับว่าที่ให้ไปนั้นเนี่ย สามารถที่จะสร้างความเชื่อมั่นกับผู้บริโภคทั้งในและต่างประเทศหรือว่า
อืม
องค์กร ฮาลาลทั่วโลกไม่ใช่ผู้บริโภคเท่านั้นที่จะตรวจสอบเราองค์กรฮาลาลทั่วโลกเขาก็ตรวจสอบเรานะครับว่า
อืม
ฮาลาลประเทศไทยซึ่งเป็นนอนมุสลิมเนี่ย นะครับมีมุสลิมไม่กี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยคุณจะมีศักยภาพพอไหม
อืมครับผมฮะเพราะฉะนั้นมาถึงตรงนี้แน่นอนเราก็พยายามที่จะ ตรวจแล้วพยายามดูแล้วแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยมันก็ยังเกิดปัญหาข้อผิดพลาดนะฮะเหมือนในอดีตที่ผ่านมานะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าหากว่าเราพบข้อผิดพลาดด้วยเจตนาหรือไม่เจตนาก็ตามเนี่ยนะครับอันนี้ขั้นตอนของคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยเรามีขั้นตอนในการปฏิบัติอย่างไรครับอันนี้
ครับถ้าเกิดข้อผิดพลาดนะครับจะเจตนาหรือไม่เจตนาเนี่ยซึ่งแน่นอนครับ
อืม
สำนักงานคณะกรรมการการไทยเนี่ยจะต้องยึดหลักศาสนาเป็นหลักก่อนแล้วก็เราก็มีระเบียบนะครับระเบียบบริหารกิจการฮาลาลเนี่ยปีสองห้าห้าแปดนะครับแล้วก็มีข้อกำหนดข้อบังคับต่างๆในนั้นซึ่งเราเขียนไว้คิดว่าครอบคลุมมากนะครับพอสมควรเพราะบริบท
อืม
การก่อฮาลาลฮาลาลของประเทศไทยเนี่ยนะครับมันจะต่างกับ การก่อฮาลาลในประเทศที่เป็นมุสลิมล้วนนะครับ
อืม
ซึ่งเราเขียนไว้ชัดเจนแยกโรงงานนะครับแยกสถานที่ผลิตนะครับต้องแยกชัดเจนทั้งหมดนะครับแต่ก็อดไม่ได้ฮะที่ว่าจะต้องมีผู้ประกอบการ
อืม
บางรายนะครับที่อาจจะ เลินเล่อนะครับอาจจะไม่เจตนาหรือเจตนาก็แล้วแต่
อืม อืม
ก็ถือว่าเป็นการผิดระเบียบคณะกรรมการการประเทศไทย นะครับเมื่อผิดระเบียบคณะกรรมการการประเทศไทยเนี่ยแน่นอนครับเราก็
อืม
มีอำนาจในการยกเลิกซึ่งเป็นสองส่วน
อ๋อ
ส่วนหนึ่งก็คือเป็นส่วนของกรรมการจังหวัด
อืม
นะครับเมื่อกรรมการจังหวัดนั้นเนี่ย มี ตั้งข้อสังเกตกับผู้ประกอบการแล้วเนี่ยว่าเออโรงงานนี้น่าจะผิดระเบียบผิดข้อกำหนดนะครับก็เป็นอำนาจของกรรมการจังหวัดเพื่อจะเข้าไปตรวจสอบเมื่อกรรมการจังหวัดยกเลิกส่งมาที่กรรมการประเทศไทยกรรมการประเทศไทยก็พิจารณานะครับโดยการสืบสอบข้อเท็จจริง
อืม
เมื่อสอบข้อเท็จจริงแล้วเมื่อสอบข้อเท็จจริงแล้วเนี่ยเป็นจริงอย่างที่กรรมการจังหวัดยกเลิกมาเราก็มีการยกเลิกนี่คือนี่คือขั้นตอนครับผม
อืม อืม ครับผมฮะเรื่องฮาลาลเนี่ยเป็นเรื่อง เรียกว่าละเอียดอ่อนสำหรับพี่น้องมุสลิมมากเลยนะครับเพราะฉะนั้นท่านท่านบอกแบบนี้ผมเข้าใจได้แต่ในขณะเดียวกันถ้าหากว่าเวลาเราไปตรวจพบนะฮะว่ามีข้อผิดพลาดในกระบวนการยกเลิกตรวจสอบต้องใช้เวลาถ้าออกมาแล้วว่าเอ้ยมันผิดพลาดจริงท่านยกเลิกจริงในขณะเดียวกันสินค้ามันออกไปแล้วเนี่ย เราจะมีวิธีการยังไงฮะอืม
ครับ คือโดยปกติแล้วนะครับในระเบียบเราเขียนไว้ชัดเจนนะครับก็คือให้เก็บสินค้าเนี่ยถ้าเป็นสินค้าที่ ไม่สุ่มเสี่ยงนะครับอาจจะเป็นการ
อืม
ละเมิดเครื่องหมายอย่างเดียวนะครับไม่สุ่มเสี่ยงในหลักการศาสนาเนี่ย
อืม อืม
ในระเบียบเราเขียนว่าให้เก็บสินค้าภายใน เก้าสิบวันหรือ
อืม
เราทิ้งท้ายว่าแล้วแต่คณะกรรมการได้กำหนด
อืม
บางทีสามสิบวันก็มีเจ็ดวันก็มีหรือทันทีก็มีนะครับทีนี้หลังจากนั้นเสร็จแล้วเนี่ยเมื่อก่อนว่าเราเลิกแล้วเนี่ย เราจะเป็นต้องมีการกระบวนการในขั้นกฎหมายนะครับเพื่อจะมาบังคับ
อืม
ใช้กับผู้ประกอบการซึ่งอาจจะเห็นว่า
อืม
ไม่มีใครเห็นหรอกนะเรายังใช้ได้อยู่ก็ประกาศยกเลิกก็ใช้ไปก่อน เราก็มีการกระบวนการในขั้นกฎหมายซึ่งเราก็จะร่วมกับหน่วยงานการต่างๆ
อืม ครับผมอาจจะมีข้อสงสัยหรือแม้แต่ผู้ที่เป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์เองก็ตามถ้าหากว่าถูกยกเลิกไปแล้วเอาละเอ๊ะตอนมี เครื่องหมายรับรองฮาลาลเนี่ยขายดิบขายดีแต่นี้มันเกิดข้อผิดพลาดถูกยกเลิกไปแล้วเขาต้องการที่จะกลับมาขอใหม่อีกเนี่ยมันมีความเป็นไปได้ไหม
ก็จริงๆแล้วแต่ว่าในระเบียบของฝ่ายกิจการฮาลาลสองห้าห้าแปดเราเขียนมาชัดเจนว่าสามารถที่จะ มาขอรับรองฮาลาลใหม่ได้นะครับ ซึ่งอย่างที่คุยกันเบื้องต้นแล้วนะครับ ว่าบางทีบางผู้ประกอบการอาจจะตั้งใจ อ่าหรือไม่ตั้งใจ ถ้าไม่ตั้งใจเนี่ยคุณก็สามารถที่จะมา อุทธรณ์นะครับในการที่จะขอรับรองฮาลาลใหม่ได้ภายในสามสิบวันนับแต่เรายกเลิก
อืม อืม
ถ้าคุณไม่อุทธรณ์ภายในสามสิบวัน ถือว่าคุณมีเจตนาที่จะไม่อุทธรณ์ไม่ไม่ยินดีที่ใช้เครื่องหมายฮาลาลแล้วก็ก็ไม่ว่ากัน
อืม อืม อืม
ส่วนในการดำเนินขั้นตอนกฎหมายก็ต้องว่าอีกเรื่องหนึ่งส่วนผู้ประกอบการที่มาอุทธรณ์ภายในสามสิบวัน เราก็จะมีการสอบสวนข้อเท็จจริง
อืม
นะครับ ว่าในสิ่งที่ผู้ประกอบการเนี่ยทำลงไปเนี่ย นะครับ ตั้งใจไม่ตั้งใจหลักฐานต่างๆนานา ซึ่งไม่ใช่ว่าอุทธรณ์แล้วก็จะได้
อืม
จะได้กลับมาใช้เครื่องหมายเหมือนเดิม ก็ขึ้นอยู่การพิจารณาของฝ่ายเหมือนเดิมนะครับ
อืม
บางผู้ประกอบการก็อุทธรณ์แล้วก็ได้กลับมาใช้เครื่องหมายรับรองเหมือนเดิม
อืม
บางผู้ประกอบการอุทธรณ์เราก็ไม่ให้ใช้เครื่องหมายนะครับ
อืม
ถือว่ามีความผิดร้ายแรง เราก็ไม่ให้ใช้เครื่องหมายนะครับซึ่งเราก็ต้องมีมาตรฐานเพราะถือว่ามาตรฐานเรานั้นน่ะเป็นมาตรฐานของหลักการศาสนานะครับ
อืม ครับผมเอาละฮะอันนี้ก็ชัดเจนนะฮะเอาละครับในช่วงสุดท้ายนะครับอยากให้ท่านได้ฝากถึงความห่วงใยนะกับพี่น้องประชาชนคนชมรายการในสถานการณ์ปัจจุบันหรือแม้แต่ในเรื่องของที่เราจะต้องไปหานะในเรื่องของผลิตภัณฑ์ฮาลาลด้วยก็ได้เช่นเดียวกันฮะเชิญครับ
ในในมุมมองของผู้บริโภคเนี่ยนะครับ เราก็ได้ชี้แจงมาแล้วว่าการตรวจสอบ การสอบทวนสอบระบบต่างๆนานาเนี่ยเรามีมาตรฐานซึ่งการันตีได้จากว่า หน่วยงาน ทั้งภาครัฐและภาคเอกชนนะครับ ที่เขาให้การยอมรับฮาลาลไทยเนี่ยนะครับ อย่างยกตัวอย่างเช่นว่าการที่จะส่งสินค้าไปต่างประเทศนะครับ โดยเฉพาะในเนื้อสัตว์เนี่ยสินค้านั้นน่ะใบเซอร์นั้นน่ะนะครับของของผู้ประกอบการรายนั้นน่ะถ้าใบเซอร์นั้นใกล้หมดอายุแค่ใกล้หมดอายุเนี่ยประเทศปลายทางไม่รับ
อืม อืม
ท้ายสุดต้องมาให้กับฝ่ายกิจการสำนักงานกรรมการไทยเนี่ยเซ็นนะครับว่ามีการต่ออายุรับรองแล้ว นั่นผมกำลังสื่อความหมายว่านะครับ
อืม
คำรองเครื่องหมายรองรับของประเทศไทยนั้นเป็นที่ยอมรับของภาครัฐและภาคเอกชน
ครับผมฮะเอาละครับนะฮะวันนี้ทางรายการนะครับก็ถือว่าเราได้ความรู้ร่วมกันนะครับสำหรับตัวผมเองและก็ท่านผู้ชมไปพร้อมๆกันนะครับเกี่ยวกับการทำงานของฝ่ายกิจการฮาลาลเป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นเองแต่ผมคิดว่าคงสร้างความเชื่อมั่นนะฮะให้กับผู้บริโภคและก็สร้างการระมัดระวังให้มากขึ้นนะของผู้ผลิตเช่นเดียวกันนะฮะเอาละครับวันนี้ทางรายการต้องขอขอบพระคุณนะครับท่านณรงค์เดชสุขจันทร์รองประธานฝ่ายกิจการฮาลาลคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยเป็นอย่างสูงนะครับอัสสลามุอะลัยกุมครับ
ครับ ครับว่าอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับ
ครับท่านผู้ชมครับในช่วงหน้าต่างกอทวันนี้เวลาของเราหมดลงเพียงเท่านี้เราจะกลับมาพบกับท่านผู้ชมใหม่ในครั้งต่อไปครับ